อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ Top Balance เจ้าตัวแบตลิเธียมนะครับ ก็แบตลิเธียมที่เราได้มาวันนี้ก็จะเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตครับ ตัวนี้ก็จะขนาด สามจุดสอง โวลต์ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ ก็จะสั่งมาทั้งหมด แปด ก้อนเพื่อมาประกอบเป็นชุดโซลาร์เซลล์ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็เดี๋ยวเราจะมาวัดโวลต์ให้ดูนะครับ แต่ละก้อนโวลต์มีอยู่เท่าไหร่อ่ะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มวัดเจ้าตัวแบตลิเธียมนะครับ ว่าแต่ละก้อนมีโวลต์อยู่เท่าไหร่อ่ะก่อนอื่นเราก็เอาจุกที่เขาใส่มาออกก่อน ก็ดึงออกให้หมดครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ หรือใครจะเก็บเอาไปทำอะไรก็ได้ แต่จริงๆมันไม่มีผลกับการใช้งานอ่าและอันนี้ก็คือมิเตอร์นะครับ เราก็จะบิดไปที่โวลต์ พอบิดมาที่โวลต์เสร็จปุ๊บอ่าสังเกตโหมดตรงนี้ดีๆครับ ก็จะขึ้นเป็น เอ ซี อ่าแล้วก็ให้กดเลือกเป็น ดี ซี เพราะว่าแบตเตอรี่เราเป็น ดี ซี นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มวัดก้อนแรกกันนะครับอ่าก้อนแรกเราก็ดูนะครับเท่าไหร่อ่าก้อนนี้ สามจุดสองหนึ่งเก้า อ่าอันนี้ สามจุดสองสองศูนย์ อ่าก้อนที่สาม สามจุดสองหนึ่งแปด นะครับ ก้อนที่สี่ สามจุดสองสองหนึ่ง ก้อนที่ห้า สามจุดสองสองศูนย์ นะครับ อ่าก้อนที่หก สามจุดสองหนึ่งแปด อ่าก้อนที่เจ็ด สามจุดสองสองศูนย์ อ่าแล้วก้อนสุดท้าย อ่า สามจุดสองหนึ่งเก้า อ่าซึ่งมันจะแตกต่างกันนิดนึง แต่ว่าเราต้องทำ Top Balance เพื่อให้แบตชาร์จได้เต็มที่นะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ Top Balance ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ busbar ก่อน อ่านี่นะครับ busbar ก็ใช้เหล็กรูอย่างนี้ก็ได้ หาซื้อตามร้านทั่วไปก็ได้ครับ มีขายหมด ก็เราจะเริ่มใส่ คือในการทำ Top Balance เราจะเป็นลักษณะการขนานแบตนะครับ ก็คือขั้วบวกก็คือขั้วบวกทั้งหมด อันนี้ก็คือเป็นขั้วลบก็ขั้วลบทั้งหมดนะครับ อ่าเราก็จะเริ่มใส่ไปเลยนะครับข้อดีของการทำ Top Balance นะครับ ก็คือจะทำให้แบตชาร์จกับโซลาร์เซลล์เข้ากันทุกก้อนนะครับ ก็คือแบบจะไม่มีก้อนไหนขึ้น overcharge ก็คือเวลาเต็มก็คือจะเต็มพร้อมกันนะครับ เพื่อไม่ให้แบตบวมด้วยนะครับ ก็คือจะ top balance ก่อนดีกว่า อย่าไปเสี่ยงเอาข้างหน้า อ่า พอเราใส่อันนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะตามด้วยน็อตนะครับ น็อตก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ เป็นมาตรฐานของแบตเลย อ่า แล้วเราก็ทำการล็อกน็อตทุกอันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น top balance แบบ บ้านๆนะครับ อ่า พอเราล็อก น็อตเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เอาเครื่อง ตั้งโวลต์นะครับ เพื่อทำการชาร์จแบต อ่า พอเราล็อกน็อตแน่นทุกตัวแล้วนะครับ ก็คือขันแค่พอตึงๆมืออย่าไปแน่นมากนะครับ อ่า แล้วต่อไปเราก็จะเช็คดูอีกรอบหนึ่งครับ ว่าที่เรา ขันน็อตกับ busbar ไปแล้วมัน สามารถใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้นะครับ ขึ้น สามจุดสอง นะครับ ทุกอันก็จะขึ้น สามจุดสอง เท่ากันหมด เพราะว่าเราขนานกันอยู่ อ่า และต่อไปนะครับ เราจะ ทำการ top balance เราจะใช้ เครื่องชาร์จลงไปนะครับ อ่าครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ทำ top balance นะครับ ผมก็จะทำการปรับโวลต์ไปที่ สามจุดหก ก็สเปคแบตอันนี้มันจะได้ถึง สามจุดหกห้า แต่ผมเอาแค่ สามจุดหก พอครับ และแอมป์ชาร์จผมจะชาร์จที่ ห้า แอมป์เลย เพราะว่าแบตอันนี้ เป็นแบตตัว หนึ่งร้อย แอมป์ อ่า พอเราปรับโวลต์ได้ เราปรับแอมป์ได้ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาสาย นี่นะครับ ที่เสียบเข้าที่เครื่องตรงนี้ ก็จะมีดำกับแดงเป็นบวกลบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหนีบที่แบต อ่ะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการชาร์จนะครับ ผมก็จะเอาสาย มาหนีบนะครับ ก็คือตอนที่เราวัดตอนแรกฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวก ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับ อ่า เราก็ทำการเอาสีดำนะครับ หนีบเข้าที่ขั้วลบเลย ปึ๊บ อ่า และสีแดงก็หนีบเข้าที่ขั้วบวกนะครับ อ่า พอหนีบเสร็จแล้ว ให้เรามาที่หน้าเครื่องครับ กดปุ่มตรงนี้ครับที่เขียนว่า output ก็จะทำการ on เปิดเครื่องนะครับ อ่า และ ก็ให้เราสังเกตดูที่เครื่องครับ เครื่องก็จะขึ้น จำนวนโวลต์ที่เราตั้ง แล้วก็ตามมาด้วยแอมป์ที่เราตั้งครับ เราชาร์จไปเรื่อย แอมป์ตัวนี้ก็จะลดลงครับ พอลดลงไปถึงจุดหนึ่งของเครื่อง เขาก็จะทำการหยุดตัดการชาร์จ เพราะว่าเต็มครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนานครับ การทำ top balance ก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าจะใช้เวลานานมาก แต่ว่าแบตของเราก็จะ หมดปัญหาเรื่องการ overcharge ครับ แล้วก็ชาร์จจนบวม ชาร์จจนเสียนะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนการจบการ top balance นะครับ ก็จะรอให้เต็มอีกทีนึง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ